บอกว่าไคลอกับซินวาแม็กเซส
อ๋อไคลออันนี้ ไคลอเนี่ยรู้สึกไม่ได้รู้สึกสิที่ถามมานะ เอกสารไม่มีปัญหา
อืม
นะครับเอกสารไม่มีปัญหาแล้วน้องเองก็ น่าจะเรียบร้อยแหละของไคลอ
อืม
นะครับเนี่ยน่าจะเล่นได้ใช่
เรียบร้อยนะ อ่า
ส่วนแม็กแซฟเนี่ย เขาจะ มาช่วงต้นเดือนกุมภานะ
อืมไปตามมา
มาจริงๆอ่ะทีมจะเก็บตัวฝึกซ้อม15กุมภาพันธ์ผมจำไม่ผิดหรือ14ผมจำไม่ได้นะอะไรสักอย่างนี่แหละ เจ้าแม็กแซฟเนี่ยจะต้องมาก่อนเพื่อที่จะไม่ต้องมาเตรียมเอกสารอะไรเนี้ย
อืม
ไม่ให้พลาด
ครับ
นะครับเพื่อมาเตรียมเอกสารว่าว่าเอกสารต้องใช้อะไรนู่นนี่นั่นครอบครัวเขาจะมาก่อนแต่ใครรอนะไม่มีปัญหา อันนี้ยืนยันได้ จากแหล่งข่าวของผมแล้วกันนะครับแหล่งข่าวของผมยืนยันได้ว่า เอกสารของรอไม่มีปัญหาแม็กแซฟมาก่อนแต่ยังไม่ได้ส่งนะอย่าเพิ่งนะ
อืม
คือตอนนี้ยังไม่ได้ส่ง register ไปนะแต่เอกสารเนี่ยกำลังเตรียมอยู่นะครับรอเนี่ยน่าจะครบแล้วแต่แม็กแซฟเนี่ยต้องมาเร็วหน่อยเพื่อ มาเตรียมเอกสารตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผม
โอ้
confirm ว่าเฮ้ยไม่มีปัญหาเล่นได้ไม่ใช่นะ
เออ
ตอนนี้อยู่ในการเตรียมเอกสารเพื่อ register ซึ่งก็คาดว่านะมันน่าจะทันเพราะว่าเขาจะเตะU17 เมษายนใช่ไหม ต้นเมษายนผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นช่วง3 ถึง 20 เมษา
ครับ
3 ถึง 20 เมษา
ก็ถึงขั้นเลื่อนฟุตบอลกบล้าพี่
ก็เดือนหนึ่งอ่ะ ก็เดือนหนึ่งก็คือมีนาทั้งเดือนก็ช่วงนั้นมีเวลา register อยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟีฟ่าเอง AFC เองเขาก็ก่อนแข่งเขาจะมีช่วงเวลาที่ต้องส่งรายชื่อ50คนอะไรก่อนหน้านี้นะครับเท่ากับว่าเดือนกุมภาทั้งเดือนเนี่ยเอกสารมันก็ต้องครบอยู่แล้ว นะครับคราวนี้ก็คงไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ
อืมนะครับเดี๋ยวพลาดอีกอะก็ไม่รู้จะพูดยังไงละสองคนนี้พลาดนะครับ
โอ้โหผมทั้งสองคนนี้พลาดนี่
โอ้โห
<laughs> ผมว่าโดนด่า กระจายอ่ะ
นะครับบอกว่าเสด็จบอกว่าทีมชาติอังกฤษชุดเด็กต้องการเอาแม็กแซไปเล่นให้ทีม U17 อังกฤษแต่ตัวนักเตะยืนยันว่าขอมาเล่นให้ U17 ทีมชาติไทยก่อนเพราะรับผักช้างศึกจูเนียร์ไว้แล้ว
เป็นเรื่องจริงไหมครับ
ก็ถ้าเสด็จบอกอ่ะ
ก็คุณแม่เขารับปากคุณแม่ไว้นี่ใช่ไหม
อืม
ใช่ป่ะที่ก็คือผมก็รู้ตามข่าวจากทางเซอร์เดชเหมือนกันแหละ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวทุกคำถามนะเซอร์เด็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตเรา ติดต่อสัมภาษณ์เซอร์เด็ดละ เดี๋ยว รอติดตามแล้วกันว่า
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรื่องของแม็กเซสรอถามไปก็เซอร์เด็ดก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมข่าวเราจะคุยกับเซอร์เด็ดหน่อยว่าการเตรียมทีมเป็นยังไงและที่สำคัญก็คือเรื่องของอนาคตของสองคนนี้แหละนะครับว่าอาจจะเป็นไปในทิศทางไหน
ฝากคำถามไว้นะ
นะครับก็ตามข่าวก็ประมาณนี้เลย นะครับ
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ